สวัสดีค่ะ Hello my friend.
สา อิติปิโสภะคะวะอะหังวันตาจะขอนะกราบนบพระไตรรัตนะที่หมู่เฮานะเคารพจะขอน้อมนบไว้เหนือเก้าเกสี เพื่อไปตินปิโสภะคะวะอะหังวันตาไว้สนากราบนบพระพุทธพระธรรมที่หมู่เฮานะเคารพจะขอนะเคารพบรมศาสนาคุณพระเจ้ามีอยู่ห้าสิบหกขอให้นามาปกนามาปักรักษาคุณพระธรรมมีแก่งสองสาสั่งสองมาคาจะส่งคุณจันฟ้า
สันใดจะดีก็เอาพี่น้อยนานทหารเก่าว่าเนอะ
ให้สามวันนะ
เอ๊ะเดือนละสามวัน
น้องเคนสวัสดีจ้า
นึกว่าเป็นสามเดือน
ป้าควรสวัสดีค่ะ
คุณพระสงฆ์มีอยู่สิบสี่วันนี้นะวันดีจะขอน้อมมาไว้สา ต่างนาของสาธุจะขอสานามือไว้ต่างดวงดอกไม้ขบวงบูผาเชิญพิษลาสโลมานั่งนาตั้งฝ่าพิจารณามาสถิตสีดันนะคือเสียงลอยมานะลอดต้องเอาลิงคำนะเมื่อเตียวนะโวแหมอยากให้ข้าเอียงแคบขอเอื้อชื่อเสียงตั้งไปสถานตัวคงปืนโล ตั้งมวนก็สร้างตั้งต้นของคือดอกเอาลิงเจิญมาตั้งเสียงคุณนาคน้ำละไอส่วนมากับมาจูใจตึงโอตึงมวนมือส่งมาฝึกควรยามย้อยซอฝนเล่นขอสีเยี่ยมเย็นจนละมามีลี ละน้องเวลนา
โอ้วันนี้ได้จังซอลูกหล่อเขาต้องบอกให้พ่อแน่มัน อาย
ไอ้มันอย่างเขา
เมินแต่ได้ปะกัน
เลยมองจะไม่ตั้งคุณละพระพุทธพระมาคุณพระธาตุและคุณไม้สลีคุณนาคแม่นางธรณีจงเป็นสักขีพยานพร้อมหน้า เมื่อพี่น้องมีงานกุศลบุญตานขออย่าได้ตกตามนี้ ละน้องเจ้า เลยนะ เอาละเน
แล้วล่ะ
มาแล้วละกันเปลี่ยนกับคนต้อมกัน
ห้องเอามาแล้วเลย นาย กับพุทธธรรมะขอตั้งนะโมตบใส่ลงโพและเอาไว้แปดทิศ ธรณีสองเขตบ้านพระจิตขอน้อมอุทิศเป็นสร้างมากรรม น้องไป ก่อนจะซ้อขึ้นมาบนเวทีขอสวัสดีตาของแก่คนเฒ่าถึงเวลามานั่งตอนเช้าพอบอกเฝ้ามาตั้งตารอฟังวันนี้เป็นงานทำบุญวันเกิดตนประเสริฐเมามาหัน นามประกอบชื่อคุณยายสุคำอายุเติมตามเก้าเอ็ดมาพอ
ครับผมเก้าสิบเอ็ดปีนะน้องเอ๋ย
งวดนี้บ่พลาดแน่นอน ก็จะชวนพี่น้องตั้งหลาย มา นี่ก็ได้ช่วยกันสัมมนาคบคิดศรัทธาญาติก็ตั้งจิตตั้งใจ เดินไปน้อยเติมเติมไปในเพราะยิ่งใจเปิดได้เริ่มแต่เก่าพอเคยคบคิดกินร่วมเติมกันเคยสร้างสัมพันธ์บอกมองมนเศร้าผู้จักกันมากับเบียกับเหล้าแม่เจ้าก้อยแปง เจิญมาพัดเปลี่ยนเวียนมน พอคบแก้ผู้ลุงแม่ป้าลังไหลมาหาวันนาทีเจ็ดละกันลกกระดาตั้งใจป้ามาภาวนาใส่เก้า ผู้บริวารกินทานบักมองบน นี่ แน่นอนคน แน่นาย
โอ้วันนี้พี่น้องคณะศรัทธาก็ได้มาร่วมกินร่วมทานด้วยกันนะครับ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยเนอะ
น้องติ๋มสวัสดีจ้า
นายมอนมาร่วมงานบุญเป็นมงคลอุทิศเมื่อได้ตั้งจิตสมปรารถนาวันนี้เลยเอาเสียงซอเฮากาลำดับลำดาประวัติแม่เจ้า ก็จะได้จ้อยซอขอยกมือยอ ปอแม่ นี่ แน่นอนแต่ ละนาย แล้วล่ะ
เอาล่ะ
ว่ากะ
อ๋อคนต้มเป็นนั่นแหละจ้ะ
เจ้า
นอน อารมณ์ขับยาปรมาดาภาความมามีโลกาเป็นลาภอันประเสริฐวันนี้แม่สุคำทำบุญใครวันเกิดวันดีล้ำเลิศครบเก้าสิบเอ็ดปี
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
สอง
แม่ก็หมอกดัก
เก้าขึ้นไปนี่แม่นหมดเก้าหน้าเก้าตา
เจ้าเตยอโรระคังยาปรมาลาภาความมาเมียโลกาเป็นลาภอันละประเสริฐแม่สุคำทำบุญวันครั้งวันเกิด วันนี้ก็ซึ่งเป็นวันดี และเป็นวันดีที่งานล้ำเลิศซึ่งก็เป็นวันเกิดมาครบนานักแห่งปีเลิกก็ตึงงามงามก็ตึงดีเก้าสิบเอ็ดปีมานี่แล้วน้อง
โอ้ขอให้เจ้าซออยู่อายุยืนนะแม่คุณยายสุขคำเนอ
ครับ
เดี๋ยวเช้าไปก็เจ็บก่อนเจ็บแก่ไปใหญ่ๆใจว่ะ
แล้วจะชวนคุยไฟ สาวจี
เออได้ค่ะจีได้นะไอ้เนอะ
กู ทอง คือน้องก้อย แปง ใจดี
ก็เป็นวันดีสีใสเศร้าฟังวันพญาเจ้าช้างจะนำแท่นคำหลวงพระเวสสันดรจะเสด็จเข้าเมืองตะกุ่งรุ่งเรืองสีใสบ่เศร้าวันนี้ประเสริฐวันเปิดสวรรค์สมบัติหลักฐานได้มั่งงงปุ้งตัง
โอ้ขอบคุณครับ นึกว่าไอติม ครับผมโอ้วันนี้วันดีนะ
จีม แลน้อง